อากาศร้อนแบบนี้นะครับในยุคนี้ใครๆก็นึกถึงพัดลมมือถือกันใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงพัดลมมือถือที่ปรับความแรงได้ถึง 199 ระดับครับ และนี่คือ realfit M335 รุ่นใหม่ล่าสุดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง squidman.exe ครับผมวันนี้จะมาพูดถึงพัดลมมือถือนะครับยี่ห้อ realfit นะครับผมก่อนหน้านี้ผมอาจจะเคยรีวิวตัวพัดลม realfit gf02 ไปในเพจนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงตัวใหม่ก่อนเลยละกันนะครับพัดลมตัวใหม่ของ realfit เนี่ยครับเขาจะรุ่น M335 ครับผมตัวนี้นะครับเพิ่งออกวางขายมาเลยนะครับส่วนถามว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้ดีไหมแล้วก็จะแตกต่างยังไงกับรุ่น gf02 เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับพัดลมตัวนี้นะครับก็นับว่าเป็นพัดลมตัวที่2ของยี่ห้อ realfit นะครับที่เขาทำออกมานะครับตัวนี้ทำออกมาหน้ากว้างขึ้นมากครับ อย่างที่เห็นเลยว่าหน้ากว้างช่องลมเนี่ยกว้างมากๆนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปรับแรงลมได้ 199 ระดับเหมือนเดิมนะครับผ่านปุ่มด้านหน้า ที่สำคัญคือตรงด้านหลังนะครับสวิตช์ปิดเปิดเขามีปุ่มล็อกครับโดยที่ว่าป้องกันการกดปุ่มในกระเป๋านะครับเราไม่สามารถกดเปิดได้ในกระเป๋าเลยนะครับเวลาเปิดเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการดันสวิตช์ครับเพื่อเปิดนะครับแบบนี้ ดันขึ้นดันลงนะครับเพื่อเปิดการสิ่งที่ผมรู้สึกได้มากขึ้นกว่าเดิมก็คือการชาร์จก็ทำได้เร็วขึ้นครับ ตัวหน้าเนี่ยกว้างมากๆแล้วก็ช่องลมเนี่ยสังเกตว่าช่องลมค่อนข้างที่จะโปร่งครับมีความเป็นเหมือนพัดลมบ้านมากขึ้นหรืออาจจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะนึกถึงไดร์เป่าผมนะครับซึ่งการเปิดของเขาเนี่ยก็เปิดโดยการใช้สวิตช์ข้างหลังครับดันลงนะครับเพื่อเปิด แล้วเราก็ด้านหน้านะครับเราก็ปรับสวิตช์ขึ้นนะครับแบบนี้กดขึ้นค้างนะครับจะเป็นการปรับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ากดทีละ step นะครับเขาจะลงหรือขึ้นทีละ20ครับ การใช้งานใช้ไม่ยากเลย ในเรื่องของแรงลมนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวเครื่องวัดลมตัวนี้นะครับในการวัดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมแล้วลองวัดดูนะครับเริ่มตั้งแต่เบอร์01เลยนะครับ เบอร์01นะครับแรงลมได้ประมาณนี้เลย ถือว่าดีกว่าตัวแรกมากนะครับผมเพราะว่าตัวแรกเนี่ยความแรงประมาณ3นะครับตัวนี้เนี่ย ขึ้น4ได้เลยนะครับความเร็วลมค่อนข้างที่จะแรงอยู่ลองขยับขึ้นไปสัก 50-60 ดูครับ60นะครับลองเป่าดู จะเห็นว่าแรงลมเนี่ยแรงขึ้นมากนะครับ แล้วพอเป็นพัดลมหน้ากว้างเนี่ย มันก็จะรู้สึกสบายขึ้นด้วยครับผม คือพูดง่ายๆว่าลมไม่อัดหน้านั่นเอง ลองปรับไปที่ 100 นะครับ นี่ 100 แรง จริง ทั้งที่เป็นแค่เบอร์ 100 นะครับ หรือประมาณครึ่งหนึ่ง ลองปรับขึ้นอีกครับ ประมาณ 150 160 แล้วกัน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแรงลมที่ใกล้เคียงกับระดับกลางๆของพัดลมเจ็ตแล้วนะ ซึ่งถ้าเราดันสุดไปที่ 199 นะครับ แล้วลองเป่าดู แรงลมคือแบบอันนี้ก็เรียกว่าใกล้เคียงกับตัว gf02 เลยนะครับผม ตัว gf02 เนี่ยก็ปรับได้ 199 ระดับเหมือนกัน ผมลองวัดที่ 100 ดูนะครับ จะได้ประมาณเท่านี้ครับ ยังถือว่าเบากว่า ตัวรุ่นใหม่พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมดันไปที่ 199 เลยแล้วกัน พอดันไปที่ 199 ครับ จะเห็นว่าแรงลมเนี่ย มาถึง 8 เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่สเปคที่เคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ความเร็วลมระดับนี้ถือว่าแรงเรียกว่าแรงอัดหน้าได้สบาย หลังจากวัดแรงลมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า M335 นะครับ แรงลมน้อยกว่าตัว gf02 ลงมาหน่อยหนึ่งในระดับที่แรงสุด แต่ขณะเดียวกันเนี่ยครับสิ่งที่ได้เนี่ยหน้าพัดลมนะครับเขากว้างกว่านะครับ ช่องลมเนี่ยมันเป็นลมที่กว้างกว่านะครับ ในขณะที่อันนี้เป็นท่อลมแคบๆ ดังนั้นเนี่ยครับสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือ ลมที่ออกมาจากพัดลมตัว M335 ตัวนี้นะครับ ลมค่อนข้างที่จะเย็นสบายกว่าครับ ส่วนความสบายในการเป่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูนะครับ คือถ้าเราเปิดต่ำสุดที่ระดับ1นะครับ จะเปิดได้นานถึง 10 ชั่วโมงเลยครับสำหรับแบต 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ถ้าเราเปิดแรงสุดที่ 199 เราจะเปิดใช้ได้นานประมาณ 2 ชั่วโมงครับ แบต 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ อาจจะไม่ได้นานขนาดเป่าได้แบบเช้าถึงเย็นนะครับ ถ้าเปิดแรงสุด แต่ถามว่า 2 ชั่วโมงพอไหมสำหรับช่วงกลางวันช่วงบ่ายที่ร้อนๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่าพอนะโดยเฉพาะเนี่ยครับลมระดับ1เห็นไหมครับ ลมระดับ1ก็คือเป่าผมปลิวได้ประมาณนี้ อันนี้มาที่ลมระดับ100นะครับ เป่าใกล้ๆก็คือผมปลิวเลย ได้อยู่ อันนี้คือระดับ100เนี่ยกำลังแบบเรียกว่าเย็นสบายเลยก็ห่างตัวครับประมาณ1เหยียดแขน อันนี้คือถึงตัวนะ รู้สึกเลยว่าพัดลมเนี่ยถึงตัวแน่นอน เย็นสบายประมาณนี้จริงระดับ100เนี่ยก็คือโอเคแล้วนะแต่ระยะที่ดีเนี่ยผมรู้สึกว่าประมาณสัก30 เซน20-30 เซนประมาณนี้ กำลังรู้สึกสบาย แต่ถ้าเอาไปถึงระดับ199นะครับ แค่พัดโดนเห็นไหมครับฟิว เลยนะครับห่าง ห่างเหยียดแขนได้ไหม เห็นเหมือนกันนะครับเอาผมปิว หนึ่งเหยียดแขนเห็นไหมครับฟิว ลมแรงสบาย อันนี้เนี่ยถ้าเป่าหลายคนนะครับแล้วก็หันไปหันมาเนี่ยกำลังดีนะระยะเนี่ยประมาณสัก 40-50 เซนนะครับ เด็กก็ได้อยู่ไม่ต้องเป่าใกล้มากถ้าใกล้คือเย็นเลยนะ หรือบางทีเราใช้เป่าในเสื้ออะไรเงี้ยครับอากาศร้อนๆเป่าในเสื้อ ก็ถือว่าเย็นเย็นดีเลย ก็ยอมรับว่าหน้ากว้างขึ้นเนี่ยครับมันทำให้ลมกว้างขึ้นแล้วก็สบายขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังนะครับที่จะดันที่จะเอามือไปบังตัวนี้ และระหว่างที่เราเปิดนะครับเขาจะมีโชว์หน้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนอกจากแรงลมนะถ้าเราเปิด ขึ้นมา เขาก็จะเห็นแรงลมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาสู่หน้าเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ให้เราดูครับ มาถึงการชาร์จของพัดลมตัวนี้นะครับเราจะใช้สาย USB Type C นะครับในการเสียบชาร์จ เสียบไปปุ๊บนะครับเขาก็จะขึ้น ค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้เราดูครับว่าตอนนี้เนี่ยแบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม แล้วเท่าที่ผมลองวัดไฟดูนะครับก็จะกินไฟประมาณ 6 วัตต์นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเขาใช้กำลังไฟในการชาร์จประมาณ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผมหรือประมาณ 10 วัตต์นะครับแต่ในข้างกล่องเนี่ยเขาระบุไว้ว่าประมาณ 9 วัตต์ ซึ่งถ้าถามว่าชาร์จพอไหมนะครับในการใช้งานก็ถือว่าโอเคข้อดีคือแบตไม่ร้อนนะครับ ถ้าเอาจาก 0% เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มครับถึงจะเต็มแบตความจุ 3,500 มิลลิแอมป์ มาถึงช่วงสำคัญนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยซื้อพัดลมรุ่น GF02 รุ่นแรกนะครับตามผมไปแล้วนะตัวนี้แรงเร็วนะแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะคุ้ม ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับถ้าถามว่าต่างกันไหม ในมุมของผมนะผมรู้สึกได้เลยว่าพัดลม GF02 เนี่ย ลมค่อนข้างที่จะเป็นแบบพัดลมเจ็ตมากกว่าคือถ้าเรามาเป่าอย่างเงี้ยครับลมเนี่ยมันจะไม่ได้กว้างมากนะครับลมมันจะค่อนข้างที่จะตรงเป็นท่อดังนั้นเนี่ยครับในแง่ของความแรงมันเหมาะที่จะเอาไปเป่าตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเป่าเฉพาะจุดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่าลมมันเป็นท่อค่อนข้างที่จะแรงมากๆแล้วก็มีความสะใจนะครับลมถึงพูดง่ายๆว่าลมถึงเป่าห่างๆไปสักครึ่งเมตรอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าลมมันกระแทกถึงหน้าได้แรงกว่า ในขณะที่ตัว M335 ตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ ลมก็ออกมาแรงเท่ากัน แต่หน้าเขากว้างกว่าครับ เวลาที่เราเป่าแบบสุดแขนนะครับ เราจะรู้สึกว่าตัว GF02 เนี่ยลมถึงกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยลมมันจะไม่ค่อยถึงตัวเท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีก็คือระยะประมาณสัก 30-40 เซน 20 เซนประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้กำลังดี ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีกว่า GF02 ก็คือลมเขาหน้ากว้างกว่า ดังนั้นนะครับเวลาเรายืดไปประมาณสัก 30 เซนเนี่ยลมมันพัดได้กว้างทั่วทั้งตัวเลยนะและอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าลมมันไม่อัดหน้ามากเกินไปครับ ตัว GF02 นะครับถ้าเป่าแบบใกล้ๆหน้ามากๆนะครับเราไม่ได้ใส่แว่นไว้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าสักพักตาเริ่มแห้งนะครับ ในขณะที่ตัว M335 ตัวรุ่น 2 เนี่ยพอเป่าใกล้ๆอย่างเงี้ยเย็นสบายดี โล่งๆนะครับ ความรู้สึกคือแบบเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแดดร้อนๆเงี้ยเปิดประมาณเนี้ยเย็นสบายนะครับ ตัวนี้เหมาะกับตรงไหนนะครับ เหมาะสำหรับเวลาไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ไปปิกนิกนะครับ อากาศร้อนๆเนี่ยครับเป่าค่อนข้างที่จะเย็นสบาย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าลมกระแทกหน้าเกินไป แต่ถ้าถามว่า GF02 ดีกว่ายังไงนะครับ เวลาไปออกกำลังกาย เวลาไปวิ่งมาเหนื่อยๆนะครับ เราอยากได้ลมแรงๆสะใจ ตัวนี้เป่าให้เหงื่อแห้งง่ายกว่านะครับ เป่าให้เหงื่อแห้งง่ายกว่า ตัวนี้เป่าสบายเอาแรงหรือเอาสบายนะครับ เลือกเอานะครับ ชอบความแรงไปรุ่น 1 ชอบความสบายไปรุ่น 2 ครับ ก็คงจะเห็นภาพของการใช้งานพัดลม realfit M335 ที่เป็นพัดลมรุ่น 2 ของเขานะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยก็จะเอามาเปรียบเทียบกับรุ่น 1 ให้ดูด้วยนะครับ หรือ GF02 นั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย